Hello, good morning. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอที่ สอง แล้วนะคะ ที่เราจะเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูพิมพ์นะคะอ่ะครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูสอนเรื่อง nouns หรือว่าคำนาม มีใครจำได้มั้งไหมคะว่า noun หรือว่าคำนามคืออะไร อืม เก่งมากค่ะ noun หรือว่าคำนามนะคะก็คือคำที่ใช้เรียกที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นั่นเองค่ะอ่าไว้เรียกคนสัตว์สิ่งของและสถานที่นั่นเอง ทีนี้นะคะคุณครูได้บอกว่า noun หรือว่าคำนามเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ประเภทถูกต้องไหมคะ ประเภทแรกก็คือ common noun หรือคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ พูดถึงนามทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่า ชิ้นนี้อันนี้สิ่งนี้โอเคไหมคะ แต่ประเภทที่ สอง ของมันเนี่ยก็คือ proper noun หรือว่าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรานะคะมักจะมีคำนำหน้านามนะคะ เพื่อบ่งบอกถึงลักษณะจำนวนนะคะของสิ่งนั้นๆ เราเรียกมันว่า article นั่นเองค่ะอ่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่า article เนี่ยคืออะไรนะคะ ไปดูสไลด์ของคุณครูกันดีกว่าค่ะอ่านะคะ article นะคะที่เราจะเรียนวันนี้มี สาม ตัวด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง a สอง an แล้วก็ สาม the นะคะคำพวกนี้นะคะเหมือนกันยังไงนะคะ article a and the เนี่ยเหมือนกันตรงที่ว่ามันใช้นำหน้าคำนามที่เป็น singular noun นะคะ singular noun ก็คือคำนามเอกพจน์อ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่อง article ที่เป็น singular noun หรือว่าคำนามเอกพจน์นะคะ ทีนี้ article เนี่ย a and the เนี่ยเขาใช้เพื่อประกอบหน้าคำนามนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด สอง ประเภทนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า indefinite articles indefinite articles นะคะ ก็คือคำนำหน้านามแบบที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ก็คือ a กับ an นะคะ a an เนี่ยจะใช้เพื่อบอกพูดถึงคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะ ต่อมา definite articles นะคะ ก็คือพูดถึงคำนามที่เขาชี้เฉพาะเจาะจงหรือว่า proper noun นั่นเอง ฟังใหม่นะ indefinite articles นะคะ ใช้ประกอบหน้าคำนามที่เป็นคำนาม common noun ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ประกอบด้วย a กับ an แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น definite articles นะคะ เขาจะใช้คำหน้าคำนามที่เป็น proper noun ก็คือคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงหรือว่า the นั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะ คุณครูพูดไปเมื่อกี้แล้วเนาะว่า definite article เนี่ยหมายถึงคำที่ใช้คำหน้าคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง มี a กับ an แต่ ทีนี้เรามาดูกันว่า a กับ an เนี่ยเขา ใช้ แตกต่างกันยังไงนะคะอ่ามาฟังข้อที่เหมือนกันก่อนสองตัวนี้มันเหมือนกันตรงที่ว่านะคะ a an เหมือนกันตรงที่ว่าเขาใช้นำหน้าคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์เหมือนกันเลยนะคะ แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่า a จะใช้นะคะเมื่อคำนามนั้นน่ะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ฟังดีๆนะ a จะใช้เมื่อคำนามนั้นขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ หรือเสียงพยัญชนะ ฟังให้ดีๆ หรือเสียงพยัญชนะ เช่น a monkey a monkey ลิงเป็นคำนามที่นับได้ถูกต้องไหมคะ และลิงขึ้นต้นด้วยเสียง m นะคะ ขึ้นต้นด้วยเสียง m เวลาเราเขียนก็ขึ้นต้นด้วยตัว m นะคะ m เป็นพยัญชนะไหม ถูกต้องค่ะ m เป็นพยัญชนะ ฉะนั้นเราจึงใช้ a monkey นะคะ อ่า ทีนี้ ต่อไปนะคะ หลักในการใช้ an คุณครูได้บอกแล้วว่า an นะคะ ก็ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ แต่มันแตกต่างจากจาก a ยังไงมาดูกันนะคะ มันแตกต่างจาก a ตรงที่ว่า คำศัพท์คำใดที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ เช่น a e I O U นะคะ สระภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ห้า ตัวคือ a e I O และ U นั่นเองนะคะ เราจะใช้ an ในการนำหน้าคำนามคำนั้นทันที ถ้านักเรียนเห็นว่ามันขึ้นต้นด้วย a e I O U แล้วเมื่อไหร่แล้วก็เราใช้ an ทันที เช่น an umbrella an umbrella เห็นไหมคะนักเรียนว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว u นะคะ มันขึ้นต้นด้วยตัว u นะคะ เสียงก็เป็นเสียงอืม เสียงอืม เสียงสระอืมนะคะ ก็จะเป็น an umbrella ก็คือร่มหนึ่งคันนะคะ เราใช้ an เนื่องจากร่มเป็นนามนับได้ เป็นเอกพจน์ และ u เป็นเสียงสระเราจึงใช้ an ค่ะ ทีนี้นะคะ มันจะมีข้อยกเว้นนะคะ มันจะมีข้อยกเว้นนะคะ แม้ว่าบางคำส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไปตามกฎข้างต้นนะคะ แต่ก็มีคำบางกลุ่มที่แม้ว่าเราจะเห็นว่ามันเขียนขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ฟังดีๆนะ เราก็เห็นเนี่ยว่ามันเขียนขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่เวลาอ่านออกเสียงอะค่ะ มันเป็นเสียงสระ เราจึงจะใช้คำว่า an แทน เช่นนะคะ เช่น อ่ะ an hours นะคะ an hour นะคะ an hour ตัวนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันมีตัว h นำหน้า มันมีตัว h นำหน้า แต่มันไม่ออกเสียงตัว h นะคะ มันไปออกเสียงตัว o แทนนะคะ เสียงสระ ฉะนั้นเราจึงใช้ an โอเคไหม เห็นไหม ตามกฎต้องใช้ a แต่เนื่องจากเวลาออกเสียงเนี่ย จะออกเสียงเหมือนไม่มีตัว h นะคะ ไม่ออกเสียงพยัญชนะนั่นเองนะคะ อักษรเลยอ่ะเสียงเลยตกไปอยู่ที่อักษรตัวที่สองนะคะ ซึ่งเป็นสระแทน ดังนั้นเวลาใช้คำนี้เราจึงใช้ an นำหน้า หรือตัวอย่างที่สองนะคะ honest นะคะ honest เราจะใช้คำว่า an honest นะคะ เพราะเราไม่ออกเสียงตัว h ถูกต้องไหมคะอ่า ทีนี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า university university นะคะ university เนี่ยแปลว่า มหาวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัย นักเรียนจะเห็นว่าเขาออกเสียง u นะคะ u แน่นอนว่าออกเสียง u เนี่ย มันนำหน้าด้วยตัว u อยู่แล้วนะคะ เช่นนี่เลยนะคะ เช่นนี้เลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันนำหน้าด้วยตัว u อยู่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ลืมตัว v ได้ยังไงเนี่ย สักครู่นะคะเด็กๆ จะเขียน city เฉยเลย uni อ่าปากกาหาย อ่านะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่า univer นะคะ เขียนในคอมมันจะไม่ค่อย อ่าสักครู่นะคะครูลบให้ เขียนในคอมมันจะไม่ค่อยถนัดนะคะ นักเรียน ไปไหนล่ะ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ค่ะ university นะคะปึ๊บ โอเค มันจะไม่ค่อยอันนั้นหน่อยนะ มันจะนิดนึง อ่ะ university ตัวนี้นะคะ แปลว่ามหาวิทยาลัย เราเห็นกันชัดๆเลยใช่ไหมว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว U U เป็นสระห้าตัวไหม ถูกต้องค่ะ มันเป็นสระห้าตัว แต่ว่านะคะ แต่ว่ามันไม่ออกเสียง u นะคะ ถ้ามันออกเสียง ถ้าเราอ่านมันว่า university เมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าเป็นเสียงสระ เราถึงจะใช้ an แต่ในความเป็นจริงที่เราอ่านออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ย มันต้องอ่านว่า university ฉะนั้นมันออกเสียงพยัญชนะ u นะคะ ถึงแม้มันจะเป็นตัวสระ แต่มันเวลาอ่านออกเสียงมันเป็นเสียงพยัญชนะ เราจึงใช้คำว่า a อ่า อย่างนี้นะคะ เราจึงใช้คำว่า a อ่า ถ้าใครดูคลิปจนจบนะคะ จะทำแบบฝึกหัดตอนสุดท้ายได้นะคะ ถ้าใครไม่ดูคลิปก็จะตอบผิดนะ อ่า ฉะนั้นดูคลิปให้จบนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ เราไปเรียน ทีนี้เราไปเรียนอ่า definite article กันดีกว่านะคะ definite article นะคะ หมายถึงคำที่ใช้นำหน้าคำนามชี้เฉพาะก็คือ the นั่นเองนะคะ ซึ่ง the เนี่ยมันใช้ได้มากมายหลายแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันดีกว่าค่ะนะคะ การใช้ the เนี่ยค่ะ เราจะใช้เมื่อนามนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ เป็นสิ่งที่มีหนึ่งเดียวนะคะ เช่นนะคะ the moon the sun นะคะ the earth ทุกอย่างที่ครูกล่าวมามีหนึ่งเดียว ดวงอาทิตย์มีดวงเดียว พระจันทร์มีดวงเดียว โลกก็มีแค่ใบเดียวนะคะ โอเคนะคะ ต่อไป เราจะใช้เมื่อกล่าวถึงคำนามนั้นเนี่ยซ้ำอีกรอบนะคะ แล้วผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเราหมายถึงสิ่งเดียวกันนึกออกไหมคือผู้พูดผู้ฟังเนี่ยเข้าใจในเรื่องเดียวกันสิ่งเดียวกันอยู่แล้วนะคะเราเราจะใช้เพื่อกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เช่น Yesterday I bought a lot of pens. Yesterday I bought a lot of pens นะคะ The pens are very good. The pens are very good นะคะ เมื่อวานเนี่ยฉันไปซื้อปากกามาหลายด้ามเลย ปากกาเหล่านั้นน่ะดีมากๆเลยนะ นั่นหมายความว่านะคะ นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า the pens เราหมายถึงปากกาด้ามที่เขาไปซื้อมาเมื่อวานอ่าโอเค ต่อไปนะคะ เราใช้นำหน้าชื่อเฉพาะนะคะ เราใช้นำหน้าชื่อเฉพาะนะคะ เช่น There is a picturesque นะคะ view around the Eiffel Tower นะคะ รอบๆหอไอเฟลเนี่ย มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเนี่ยราวกับภาพวาดเลยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ นักเรียน เรามาลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ประกอบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะวันนี้ครูไม่มีแบบฝึกหัดไม่มีไม่มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ นอกจากเห็นว่าภาระการบ้านเนี่ยเยอะมากพอแล้วนะคะ ฉะนั้นที่ครูจะให้ทำวันนี้ค่ะ นักเรียนสามารถถามตอบหน้าโทรศัพท์ของนักเรียนเองได้เลยนะคะ โอเคไหมอ่ามาดูกันนะคะ ว่าใครจะตอบถูกตอบผิดบ้าง อืมโอเคนะคะ boy นะคะ boy boy นะคะก็คือเด็กผู้ชาย นักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายควรจะใช้ a หรือ an คะอ่าเราต้องใช้ a นะคะ เพราะว่ามันนำหน้าด้วยอะไรคะ มันนำหน้าด้วย b b ตัวเขียนเป็นพยัญชนะ เสียงก็เป็นพยัญชนะ เราจึงใช้ a นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ idea idea นะคะ idea ขึ้นต้นมาก็เป็นอะไรแล้ว เก่งมาก เป็นสระแล้วถูกต้องไหมคะ ขึ้นต้นมาก็เป็นสระแล้ว เสียงก็เป็นเสียง I ก็คือเสียงสระ เราจึงต้องใช้ a หรือ an an ค่ะเก่งมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ uniform uniform คุณครูบอกแล้วถ้าใครฟังคลิปจบจะตอบได้ ใช้ a หรือ an อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกใช้ a นะคะ เพราะว่ามันออกเสียง u เป็นเสียงพยัญชนะไม่ได้ออกเสียง u นะคะ ถ้าออกเสียงสระเมื่อไหร่ถึงจะใช้ an แต่มันขึ้นต้นด้วยสระก็จริง แต่ว่ามันออกเสียงเป็นพยัญชนะ ฉะนั้นเราจึงใช้ a ค่ะ ต่อไป sun sun พระอาทิตย์ของเรานะคะ ใช้ a an หรือ the คะ ใช้ the นะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย มันมีแค่หนึ่งเดียวแล้วก็อันเดียวนั่นเองค่ะอ่าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ของเรานะคะอ่ะมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่อง article นะคะ หรือว่าคำนำหน้านามนะคะ แบ่งเป็น สอง ประเภทก็คือ indefinite articles นะคะ ก็คือ a กับ an ใช้กับคำนามเอกพจน์นะคะ ที่มีหนึ่งเดียวอันเดียวแบบไม่ชี้เฉพาะเจาะจงถูกต้องไหมคะ จะใช้ a ก็ต่อเมื่อมันขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเมื่อเป็นตัวเขียน และเสียงมันก็เป็นพยัญชนะถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเรา a เนี่ยมันคำนามนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงสระหรือมันเขียนขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u แล้วเราก็เราจะใช้ an ส่วน definite เนี่ยเราใช้ก็ต่อเมื่อมันเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงหรือว่า proper noun นะคะ ใช้กับคำนามที่ผู้พูดกับผู้ฟังรู้กันอยู่แล้ว มีหนึ่งเดียวอันเดียว ต้องการจะใช้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ โอเคไหมอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถทักแชท inbox หลังไมค์มาหาคุณครูได้เลยนะคะ แล้วก็การบ้านที่ให้ส่งครั้งที่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ส่งก็อย่าลืมส่งกันด้วยนะคะ คุณครูเช็คชื่อนะคะ แล้วก็ให้คะแนนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ thank you for attention ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย